อันนี้ก็เป็นต้นพริกที่เรารดด้วยน้ำล้างหมูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เกษตรวิถีชาวบ้านนะครับ เราจะมา ใช้ของที่เหลือใช้ก็คือน้ำล้างหมูที่เราซื้อมาจากตลาดก็เป็นหมูที่เราซื้อจากตลาดแต่ส่วนใหญ่เราก็จะมาแช่น้ำไว้ก่อนเพื่อที่จะให้ขัดสาร ต่างๆที่ติดอยู่ในเนื้อหมูนะครับ เราก็มาล้างก่อนครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วหลายท่านก็จะเอาน้ำล้างหมูนี้ไปทิ้งนะครับ แต่ว่า เราเห็นว่าน้ำล้างหมูนี่น่าจะมีประโยชน์นะครับเราเลยไป รดต้นไม้ผลว่าได้ผลนะครับต้นไม้พริกออกเม็ดออกดอกเราก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมให้ลองทำดูครับอันนี้ก็เป็นน้ำล้างหมูที่เรา ล้างแล้วเราก็เก็บใส่ถังไว้นะครับ พร้อมที่จะนำเอาไปรดต้นไม้นะครับ ปกติเราก็ทิ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นเศษที่ เรา นำมาใช้ประโยชน์นะครับเรามาคนให้กันดูนะครับคนก่อนนะครับ อันนี้ก็ เป็นน้ำที่เราทิ้งนะครับ แต่เราไม่ทิ้งนะครับเราก็จะ เราได้ทั้งหมดอยู่2ถังครับ เราซื้อหมูจากตลาดมารับประทานนะครับ จะเป็นน้ำละจะเป็นไก่เป็นหมูก็ได้นะครับ เราเอาน้ำล้าง อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราได้ ทำไว้นะครับท่านสามารถดูวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะครับ อันนี้เราก่อนใช้เราก็มาเขย่าก่อนเนื่องจากว่ามันมีบางส่วนที่นอนก้นนะครับ อยู่ก้นขวดเราก็เขย่า นะครับ จากนั้นเราก็จะเทลงไปใน ถังน้ำนะครับ เราก็จะเทลงไปนะครับ <coughs> ถังละประมาณครึ่งขวดนะครับ เราใช้ในปริมาณครึ่งขวดนะครับมีการแบ่งกันนะครับ ถ้าท่านล้างหมูมากก็อาจจะมีน้ำมากนะครับ อันนี้เราก็ใช้แค่เราล้างพอประมาณของเรานะครับ ก็ใช้ได้ประมาณมาอยู่2ถัง นะครับ แล้วก็ใช้เทลงไปเลยครับ นะครับ ซึ่งนี้ก็มีสารนะครับ มีสารกระตุ้นทำให้ต้นไม้งามได้นะครับ จากนั้นเราก็คนนะครับ คนให้ทั่วกันนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปรดไม้คนทั้ง น้ำหมูนะครับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จากนั้นเราก็จะไป ตักรดต้นไม้ นะครับ รดต้นไม้ นะครับ น้ำล้างหมูเราก็สามารถรดต้นไม้ได้ทุกชนิดนะครับจะว่าต้น ออกดอกออกผลนะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนของต้นกะเพรานะครับ ต้นกะเพรา ต้นมะเขือ ต้นพริกที่เราปลูกผสมปนเปกันอยู่ที่หน้าบ้านของเรานะครับ ดอกไม้เราก็สามารถที่จะรดได้ อันนี้ก็เขียนว่าเกษตรวิถีชาวบ้านนะครับ ก็จะเน้น ทำเกษตรแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้อ้างอิงหลักวิชาการนะครับ คือหลังจากที่เราได้นำเอาไปใช้แล้ว ถ้าได้ผล ดีเราก็นำเอามาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมนั้นได้ลองไปบัตรดูนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกที่เราปลูกไว้สังเกตว่าเม็ดนั้นใหญ่มากนะครับ ครับถ้าท่านชมแล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำได้นำเสนอคลิปต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ